มาแล้วค่ะคลิปบรรยากาศที่พากฐินไปออกงานที่บูธ Pawdy งาน Pet Variety ที่เมืองทองค่ะ ระหว่างทางก็มาเจอคุณแม่น้องไข่มุกค่ะ เรียกว่าได้อุ้มก่อนใครเลย
โอ้โห คนเขาทำไมเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย มาช้อปปิ้งของให้ลูกกันใช่ไหม
วันนี้มาถึงก่อนเวลาพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าจะมาเตรียมให้กฐินคุ้นกับงานก่อน จะได้ไม่สั่นมาก
โอ้โห วันนี้พี่ชายสี่น้องแฮร์รี่กับน้องมิโกะมาให้กำลังใจถิ่นด้วย ขอบคุณมากๆเลยครับ
มีหลายๆคนถามว่ากฐินยังสั่นไหม โปรดสังเกตที่ขาค่ะ คลิปนี้คุณแม่น้องชายสี่ถ่ายไว้ให้ค่ะ
โอ้ย หมดกันเลย ความสั่นของถิ่นเห็นชัดกันเกิน
การออกงานรอบนี้ก็จะแตกต่างกับทุกครั้งนะคะ ปกติก็จะถ่ายรูปอย่างเดียว รอบนี้มีพูดคุยกันนิดหน่อยค่ะ มีให้พากย์เสียงสดๆกฐินด้วยนะคะ
เลยอ่ะ สั่นไม่ไหว ตัวจริงเสียงจริงนะคะกฐินหมาดุของเรานะคะ
สำหรับรอบนี้กฐินก็ยังคงตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ ยังมีตัวสั่นหูลู่ แต่รอบนี้ก็ยังมีหูตั้งเยอะเลยค่ะ หลายๆคนจะได้รูปจากกฐินไปแบบหูตั้ง ซึ่งก็จะน่ารักไปอีกแบบนึง ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่แวะมาหากฐิน
ถึงถิ่นจะสั่นถิ่นก็สั่นสู้นะ
วันนี้ขอบคุณ Pawdy สำหรับพื้นที่ดีๆให้กฐินได้เจอกับ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ วันนี้ได้เจอน้องเศรษฐีแล้วก็น้องร่ำรวยด้วยนะคะ กฐินนี่คือนั่งห่างเลย
ก็ร่ำรวยเขาจะนอนน่ะ ถิ่นจะไปกวนได้ไง
และก่อนกลับบูธที่ไม่แวะไม่ได้เลยก็คือบูธหมาเด้อค่ะ ต้องแวะมาหาคุณยายก่อน และนี่คือสภาพตอนขึ้นรถหิวไม่ไหว
วันนี้ถิ่นทำงานเหนื่อยมากเลย ขอเม็ดเม็ด Pawdy เพิ่มอีกสามช้อนได้ไหมเนี่ย คลิปนี้ถิ่นไปก่อนนะ บาย